บายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มาขุดวงกลมเลยพี่น้องเอ๋ยคือบ่าวน้องใหญ่เว้าแหละพี่น้องอืม ก่อนเขาเบิ่งเขาชมกะอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออืมกดติดตามและกดบักกะโลงงัวพี่น้องเอ๋ยกดคำว่าทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อเวลาอัปโหลดคลิปมันจะได้แจ้งเตือนสั้นดอกว่าอืมเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยอืม เห็นบ่เขาขุดได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ๋ยวงกลมเนี่ย มี เอฟ ซี ท่านหนึงบอกว่าไอ้ บอกต้องเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าไอ้ถ่าย ให้ นิ่งๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้จะขี่อยากหักก็แม่นความเพิ่นนี่ดอกเป็นหยังวัดติบ่าวไงบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ยขุดแน่เอามาถ่ายแน่บ่รัดปัดเป็ดเด้อพี่น้องเด้ออืม ก็ บ่มีงบประมาณพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอืม ขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านเลยพี่น้องเอ้ยอืมที่ให้กำลังใจบ่าวดงใหญ่ตลอดมาพี่น้องเอ้ยอืม บ่าวดงใหญ่เฮ็ดอันนี้กับปีก็กลัวเลยพี่น้องเอ้ย ปูนตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วดิพี่น้องเอ้ย มาตกปีนี้มิถุนากันยังคือเก่าอยู่เลยพี่น้องเนาะคนเฮามันเปลี่ยนแปลงยากพี่น้องเอ้ย อืม คนบ่รอบ่เลานะพี่น้องเนาะอืม อ่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องการขุดการส่วนขึ้นพี่น้องเอ้ยไปนี่อืมมาเดี๋ยวว่าดงใหญ่ทายเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่สิชวนดินขึ้นพี่น้องเอ้ยชวนพะนะชวนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกันนะพี่น้อง เดี๋ยวว่าหลายอย่าห่างบ่าวดงใหญ่เฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องรอจักหน่อยนะ พี่น้อง ตักขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือแปลงไม้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นอันคือสิเบิดฝนแล้วละบ่าวดงใหญ่กาว่านะ คือสิมุ้ยเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชุดเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมาดงใหญ่บ่ทันได้เมื่อบ้าน เพชรคลิปต่อเลยพี่น้องเอ้ยอืม ไอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่สะดวกสบายครับพี่น้อง ว่าไงบ่มีงบประมาณอันนี้พี่น้องเอ้ยอืมผมมีขาก็ เลี้ยงลูกสาวกว่าสิใหญ่พี่น้องเอ้ย เขาเรียนอยู่ปหนึ่งพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ลูกสาวก็เลย เข้าอุโมงค์ไปบ่เลย เห็นว่าบ้านตรงใหญ่ส่วนขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้องอันตัวตัวซับลงมองเลย วันนี้บ้านตรงใหญ่เจียวคางนี่พี่น้องเลย เดี๋ยวเบิ้งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ้งกันเลยพี่น้องเลย คุณนี่ละ เห็นว่าพี่น้องลงไปแพงแพงเลยพี่น้องคุณง่าย โอ้ง่ายดีพี่น้องเลย คือง่ายเถอะวะ ส่วนขึ้นที่ละสิไว้บ่ล่ะป้าลูกแข็งกันเลย คือแข็งว่ามอนนี่ไง
โดนไฟหลาย
แข็งพี่น้องเอ้ย น้ำบ่เข้าเลยบ่อนนี่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ขุดลงนะเห็นบ่ เดี๋ยวจะจะไปจังเมืองอีกเนาะพี่น้องเนาะอืม เมื่อยแล้วพี่น้องเลย อืม โอ้ย ส่วนขึ้นพี่น้องเอ้ยส่วนขึ้น มาแล้วเทื่อดอก ยัดสองมือพี่น้องเอ้ยทีแล้วข้างละมือ อุ๊ยตาย บ่เรียกเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย บ่พี่น้อง เกือบที่แล้วเด้พี่น้องเอ้ยเออฟังนี่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเกือบ เห็นบ่ฟัง แล้วไปที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยวงกลมมัน แปลงไม้พี่น้องเอ้ยมันน้อยจากเก่ามาแปลงเป็น เป็นวงกลมพี่น้องจากเตาหลุมสี่เหลี่ยมมาแปลงแปลงเป็นวงกลมพี่น้องนะยังฟังนี่พี่น้องเอ้ย ฟังนี่คาบแรงเขาถึงสิขุดพี่น้องเอ้ยคือสิแล้วดอกคาบแรงเนาะพี่น้องเนาะ สิเดี๋ยวว่าไงสิตักอันนี้ขึ้นพี่น้องเดี๋ยวก็ไปรับลูกสาวเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เวลา สิบโมงหาสิบสองนาทีพี่น้องเอ้ยลูกสาวบ้านน้องใหญ่เลิกสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเลิกโรงเรียนน่ะ เดี๋ยวบางอย่างบ้านน้องใหญ่กับคุดนี่ขึ้นไปต่อเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออืมกดติดตามและกดหมากกระดิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่ออัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยกดคำว่าทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้ออืม กดหมากกระดิ่งคำว่าทั้งหมดมันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องนี่หูเปลวไฟมันพี่น้องเปลวไฟขึ้นมานะเห็นปะ อืม หูเดียวได้บ่น้องใหญ่เอา ความเลิกก็เลยสะดือขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเลยสะดือบ่ดงใหญ่ขึ้นพี่น้อง น่าสิเป็น เมตรเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะความสูงความเลิกนั่น ความกว้างกับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ ตั้งแบบหมุนแบบนาฬิกาก็สิประมาณเมตรหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยวงกลมเนี่ยอืม เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะตอนแล้วฟังนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ขาบแรงๆเขาจังสีขาบบ่าย เขาจังสีมาขุดต่ออีกพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขาบแรงเนาะอืม ถ้าเบิ่งบัดมันแล้วเลยคือจังใดบุอืมตาติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ขุดเรียบร้อยสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่บุ มันสะท้อนกับแสงแดดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฟังนั่นก็ได้ ฟังนี่พี่น้อง เห็นบ่ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย งานคือจะได้หลายดอกบ่ดึงไงวะเดี๋ยวบ่ดึงไงลงท้ายข้างล่างพี่น้องลงได้บ่เนาะลงจังได เห็นบ่พี่น้องลงมาข้างล่างเรียบร้อยเลยเด้ มันคือบ่อยากเห็นมันมัวๆไม่เมียเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ อันนั้นหูควันมันพี่น้องเอ้ย หูควันขึ้นปูนขึ้นไปฮอดคู่พุ่นล่ะกวบไว้ <laughs> ยัดฝนตกบ่แรง เห็นบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยขุด ความเลิกก็ห่วย เลยสะดือขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยความเลิกของมัน เป็นหูไฟขึ้นมาพี่น้อง บ่ต้องง่ายรูปน้ำให้มันเกลี้ยงกับชื่อเด้อพี่น้องเนาะ บ่ได้พิถีพิถันหยัง หวนสีลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะเป็นจังไดเตาใหญ่แล้วเนี่ย เพิ่มขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นมื้ออื่นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เฮาจะเอาฟืนใส่ คลิปต่อไปนั่นอืมเห็นบ่ รูปน้ำรูปน้ำมันแข็งแล้วคือสิดีดอกว่าไงวะ ทางไฟขึ้นผุเลยมอง เห็นบ่พี่น้องสังกะสีตอนขุดแดดพี่น้องเอ้ยแดดยามบ่ายๆแรงๆ ครึ่งมือแล้วผู้ดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สามโมงพี่น้อง มาขุดพูน ตั้งแต่ เก้าโมงกว่า สิบโมงตอนขุดพี่น้อง อ่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่อัน อันพื้นมันก็เรียบเลยพี่น้อง นะพื้นมัน คือจังบ่อยากเห็นบ่มันรัวๆเลียๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันสะท้อนแสงแดดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ไปละพี่น้องเอ้ยว่าหลายเงา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออืมบ๊ายบาย